วันนี้ประตูรีโมท Type มาติดตั้งบ้านหลังใหญ่มากๆครับ สวัสดีครับผมพี่อาร์ทประตูรีโมทนะครับวันนี้พามาดูบ้านคุณลูกค้านะครับที่ติดตั้งมอเตอร์ของ Type นะครับประตูรีโมท Type ที่สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเปิดปิดได้ และนี่ผมอยู่ในบริเวณบ้านของคุณลูกค้านะครับหลังใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามอเตอร์ประตูรีโมทของ Type เปิดปิดประตูยังไง ตามผมมาเลยครับ และนี่ก็เป็นประตูของคุณลูกค้านะครับ ซึ่งเป็นประตูอลลอยนะครับ เฟรมเป็นสแตนเลสจากร้านของสุวรรณซัพพลายนะครับ เป็นคนผลิตประตูบานนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ประตูนี้กว้างประมาณที่5เมตร50นะครับ สูง3เมตร20นะครับ รวมยอดแล้วนะครับ ด้านล่างครับ ส่วนตัวมอเตอร์นะครับก็เป็นประตูรีโมทของยี่ห้อ Type นะครับซึ่ง body ของเขาเป็นสแตนเลสเกรด 304 นะครับแข็งแรงทนทานรับกับประตูได้ถึง 1,000 กิโลนะครับหรือประตูที่กว้างไม่เกินกว่า 10 เมตรนะครับซึ่งประตูบานนี้รับได้สบายๆเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูการใช้งานกันตามไปดูเลยครับและนี่ก็เป็นแอป iotype นะครับซึ่งเป็นแอปของประตูรีโมทของ Type ที่จะควบคุมมอเตอร์ตัวนี้แต่ขณะนี้แสงมันสว่างมากเลยนะครับมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าผมจะลองกดเปิดประตูให้ดูนะครับ การเปิดประตูก็จะนุ่มนวลแบบนี้เลยนะครับ แล้วช่วงสุดท้ายของเขาเขาก็จะ slow เป็น slow down แบบ 3 speed นะครับ นิ่งและนุ่มนวลมากเลยนะครับ ผมจะลองกดปิดนะครับ ขณะนี้ประตูกำลังวิ่งปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนช่วงสุดท้ายของประตูนะครับ เขาจะปิดที่ slow down แบบลดความเร็วเป็น 3 step นะครับ นุ่มนวลมากครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ แบบนี้เลยนะครับ การติดมอเตอร์ของ Type นะครับ ข้อดีอย่างมากเลยก็คือเราไม่ต้องล็อกประตูอีกแล้วนะครับ เพราะมอเตอร์จะล็อกโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเวลาที่ประตูปิดสุดนะครับ ผมจะดึงยังไงก็ไม่มีทางเปิดปิดได้อีกแล้วนะครับ และในขณะเดียวกันบนรีโมทและมือถือบนแอปเนี่ยคุณลูกค้าสามารถล็อก 2 ชั้นป้องกันประตูเปิดเองได้อีกด้วยครับ คุณลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามาคล้องกุญแจล็อกประตูบ้านอีกแล้วนะครับ ในการเปิดปิดประตูนะครับ คุณลูกค้าสามารถเปิดได้ทั้งมือถือนะครับผ่านทางแอปและรีโมทหน้าตาแบบนี้นะครับของ Type ซึ่งคุณลูกค้าสามารถกดเปิดประตูได้จากในระยะประมาณ 50 เมตรนะครับรอบทิศทางครับ ตัวบ้านคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดรีโมทซึ่งมีระยะทางเนี่ยประมาณจากตรงนี้ไปที่ประตูประมาณ 50 เมตร ลองดูกันครับ ผมจะลองกดปิดนะครับ และถ้าต้องการหยุดประตูนะครับ คุณลูกค้าก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ครับ ประตูก็จะหยุดนะครับ ต่อไปนะครับ มอเตอร์ของ Type มีระบบ Safety Sensor นะครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าปิดประตูกลับมาแล้วมีคนเดินตัดนะครับ ประตูจะหยุดแล้วเปิดออกทันที ไม่มีการหนีบคุณลูกค้าแน่นอนครับ มอเตอร์ของ Type นะครับใช้งานได้ทนทานนานเป็น 10 ปีเลยครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมพี่อาร์ทประตูรีโมทขอบคุณและสวัสดีครับ